ชาวพุทธหลายคนมักเข้าใจว่าขึ้นชื่อว่าการให้นั้นจะให้กับใครหรือแก่นักบวชรูปไหนก็ได้บุญเหมือนกันความเข้าใจอย่างนี้นับว่าเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะในพุทธศาสนาพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนว่าการให้นั้นจะทำกับใครก็ได้แต่ทรงสอนว่าจะต้องให้แก่ผู้ที่สมควรได้รับโดยทรงอุปมาว่าเมื่อชาวนาหว่านกล้าลงในเนื้อนาดินที่ดีข้าวกล้าย่อมงอกงามเต็มเม็ดเต็มหน่วยฉันใดหากผู้ที่มีจิตเลื่อมใส ให้ทานแก่นักบวชทานที่ให้ออกไปในท่านผู้สมควรก็ย่อมมีผลมากฉันนั้นดังนั้นก่อนจะให้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้ดีที่สุดคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Viceyyadanam datappam sugatappasattham วิจัยก่อนให้ทานพระศาสดาจารย์ทรงยกย่อง